สวัสดีครับ วันนี้ผมนำภาพบรรยากาศ การบริการนำผู้ซื้อผู้ขายทำสัญญาวางเงินมัดจำมาฝากพี่ๆกันด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณครับ
โอ้ย โอ้ย ลูกหลาน คันเที่ยวทางบ่สุดเส้นอย่าหันหลังให้คนยำ คือคำสอนอีพ่อยำยังฟังแน่นอยู่แก่นใจ ศาสตร์นี้น้อง แม่นเหลือเกิดบ่ได้โจไฟในทางดี พรสวรรค์แม่นพ่อมี บ่ซ้ำพรแสวง นั้น